วันนี้เรามารีวิวลานนับดาว ลานกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นกันจ้ะ ข้อหนึ่งลานกางเต็นท์ที่นี่กว้างมาก เพราะว่าเรามาฤดูร้อนนะ น้ำก็จะลง ก็จะเห็นพื้นที่หญ้ามากขึ้น เพื่อนๆเลือกเอาเลยจ้า ตามสบายปักสมอตรงไหนไม่มีเบียดใครแน่นอน ด้วยความที่เขื่อนอุบลรัตน์กว้างใหญ่มาก มีพื้นที่เยอะ และรอบๆก็ไม่มีบ้านใคร เพราะว่าเป็นอุทยานแห่งชาติ ทำให้ไม่มีแสงไฟรบกวนในการดูดาวเลยล่ะ ดาวเยอะมากแล้วก็สวยมาก ถ้าเพื่อนๆมาคืนเดือนมืดนะ สมกับชื่อลานจริงๆ ลานนับดาว ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติ เขาให้ลงไปเล่นน้ำได้ บางวันก็จะมีเด็กๆในพื้นที่มาเล่นน้ำ แต่พอมืดเขาก็ไปกันหมดแล้วจ้า เสียงไม่ดังรบกวนสบายใจได้ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองจะใกล้กับท่าเรือที่ชาวบ้านเขามาหาปลากัน เพราะฉะนั้นก็จะเห็นเรือวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ละจ้ะ จะมีเสียงเรือบ้างนะ ที่นี่เขาแบ่งเป็นโซนให้ทำอาหารได้ แล้วก็โซนที่ห้ามทำอาหาร ฉะนั้นก่อนที่จะกางสมอแล้วก็เพื่อนๆดูป้ายให้ถูกด้วยนะ สำหรับบริเวณที่ล้างจานเขาติดตั้งไว้ให้หลายจุดเลยล่ะ ตอนกลางคืนชาวแคมปิ้งจะต้องเตรียมไฟฉายมาด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าระหว่างทางไปห้องน้ำกับลานกางเต็นท์เนี่ย มันจะมีบริเวณที่เป็นลานกรวดซึ่งมีก้อนหินใหญ่ๆหลายก้อน เดี๋ยวจะสะดุดล้มเอาได้ ห้องน้ำที่นี่สะอาด แยกระหว่างชายหญิง มีห้องชักโครกทั้งหมดเลย ฮ่า ดีจัง แต่ห้องน้ำกับลานกางเต็นท์ค่อนข้างที่จะไกลกันนะ แล้วก็มืดด้วย ที่สำคัญคือไฟฉายอย่าลืมถือมานะ ที่ลานนับดาว ถ้าช่วงไหนที่เขื่อนเขาเก็บน้ำได้เยอะ แล้วก็ปล่อยน้ำออกมาแล้วก็ลานกางเต็นท์ก็จะน้อยลง เท่าที่เราสังเกตดูจะเป็นช่วงฤดูหนาวนะ ถ้ายังไงก็เช็คดีๆก่อนมาด้วยล่ะ ถ้าพื้นที่น้อย เจ้าหน้าที่อาจจะไม่อนุญาตให้เอารถลงมาจอดข้างล่าง แต่สำหรับการกางเต็นท์ไม่มีปัญหาอะไรจ้ะ รองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะอยู่ และกฎของอุทยานแห่งชาติก็คือห้ามนำแอลกอฮอล์เข้ามา และ4 ทุ่มต้องงดใช้เสียงทุกกรณี เพราะฉะนั้นสายรักสงบสายนอนดูดาวต้องชอบที่นี่มาก นอนกันฟินๆเลยจ้า ไม่มีเสียงขี้เมารบกวนแน่นอน